ครั้งนี้ก็เป็นการเฉลยครั้งที่ 25 คือสัมพันธ์ของวันที่ 21 2565 ส่วนครั้งที่ 26 เราคงไม่ได้เฉลย เพราะว่าเราได้ปิด อบรมไปเรียบร้อยแล้ว แต่บอกว่า ปัญหาครั้งที่ 26 อาจจะออกนอกจากเก่งวันนี้เป็นหนึ่งเก่ง อาจจะไม่อยู่ในเก่งวันนี้ เก่งหนึ่งฉะนั้น หนึ่งข้อจะไม่อยู่ในที่เราแปลในวันนี้เลย แต่ว่า อาจจะอยู่ในภาค 5แหละแต่ว่าไม่อยู่ที่เราแปลกันในวันนี้ฉะนั้น วันนี้ก็จะเป็นการทดสอบว่าจะสามารถทำปัญหาในสนามหลวงได้หรือไม่ ก็ลองดูครับ นอกเก่ง หนึ่งเก่งจะได้รู้ว่าที่ทำกันจริงๆอ่ะ สามให้อ่ะ จำเฉพาะวันหรือเปล่า เกิดจากการแกะจริงๆหรือเปล่า ครับมาดูเฉลย ครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปฐมโพธิ ก็ท้ายเรื่อง เกือบสองเรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องที่ถือว่าเราแปลมาถึงหน้านี้ก็ เวลาเจอแก้อ่านของโลลุทายีแล้วก็ว่า มันยากแล้วมาเจออันนี้ก็มันก็มึนฉะนั้น แก้อ่าน ที่ของสามเรื่องเท่านั้นของภาคห้าที่แปลแล้วมันจะมึนก็คือแก้อ่านของพระมหาโมคคัลลานะ หนึ่งแล้วแก้อ่านของ โลลุทายี แล้วก็แก้อ่านของปฐมโพธินั่นแหละฉะนั้นมันก็แปลแล้วก็จะมึนๆ ก็มีอยู่ประมาณสามแก้อ่านนี่แหละมาดู หิสับฉะนั้นนิบาตต้นข้อความทุกตัว เราต้องใช้คำว่าสับด้วยหิสับ วิธานะโชตกะ โสวิเสนะของสถาเทกตาในอภาสิข้างล่างเลยอภาสิอาธิบท กัตตุวาจกฉะนั้นคือนี่คือประโยคเดียวนะ ฉะนั้นประธานเข้ากริยากุมภาคคือข้างล่างอภาสิ แล้วก็โพธิรุกขมูเล อันนี้ก็ ให้สมานว่าอาธาระหรือใครจะเป็นสมีปาธาระก็ได้อยู่อาธาระในนิสินโน นิสินโน อันนี้มันคือตะปัจจัยนะตะปัจจัย ลีมัจนายพระสมกตวทานก็ เป็นกิริยาในระหว่างแต่เวลาสัมพันธ์ก็วิเศษณะของสถา แล้วก็สุริเย อันนี้เวลาเราแปลเราต้องขึ้นสันเตขึ้นมา คือสุริเยลักษณะในสันเตสันเตลักษณะกิริยา แล้วก็เอวสัพอวทาระกับอนัตถังคเต อนัตถังคเตก็เป็นวิกติกตาใน สันติ มาระพลังอวุตกรรมะในวิธมิตวาวิธมิตวาปุพพการกริยาในปทาเลตวา แล้วก็ปุเพนิวาสะปฏิชาทกัง วิเศษณะของตมัง ตมังอวุตกรรมะในปทาเรตวาปทาเรตวาอันนี้แปลว่าทำลายทำลายฉะนั้น เป็นสำนวนของกัตตุวาจกธรรมดาฉะนั้นตมังตัวนี้มันต้องแปลว่าอย่างแปลว่าซึ่งอุตกรรมะในปทาเรตวา ปทาเรตวากัปปุภากาลกริยาในวิโสเทตวา มัชฌิมยามีอันนี้ก็เป็นการลักษมีในวิโสเทตวา ส่วนที่ประจักษ์ขุงก็เพราะว่าวิโสเทตวาตัวเนี้ย มันเป็นตวาปัจจัยที่มีรูปเป็นเหตุกะใช่ไหมตัวนี้เลยแปลว่าอย่างที่พระจักขุก็เป็นการิตกรรมะใน วิโสเทตวาวิโสเทตวาปุพพกาลกิริยาใน ปฏิจจะปฏิจจะตัวนี้คือตัวปัจจัยตัวหนึ่งฉะนั้นกิริยาระหว่าง ที่เป็นตัวตัวนี้จึงมาเข้าในตัวนี้ได้ปุพพกาลกิริยาในปฏิจจะ แล้วก็ปัจฉิมยามี อันเนี้ย ก็คือ ให้เป็นการรัศมีในโอตาเรตวาแต่ใครจะเข้าในปฏิจจะก็พอได้อยู่แต่จริงแล้วคืออาศัยนี่จึงยังยาได้ข้ามลงในที่นี้ ฉะนั้นปัจฉิมยามีเนี่ยควรจะเข้าในการรัศมีใน โอตาเรตวา แต่ใครจะเข้าในตัวนี้ก็ไม่ถือว่าผิด แล้วก็สติสุ อันนี้คืออาศัยแล้วซึ่งความที่พระองค์เป็นผู้มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายฉะนั้นสติสุก็ควรจะเข้าในตัวนี้ เป็นพยาปิกาธาระใน การุญยตัง การุญยตังอุตกรรมะในปฏิจจะ ปฏิจจะ ก็ให้แปลไปตามปกติธรรมดาคือปุพพกาลกิริยาในโอตาเรตวะ ใครจะแปลว่าเพราะมันก็ไม่ถือว่าผิดนะ แต่ว่ามันควรจะเป็นตามลำดับตามลำดับ ไปเป็นตามลำดับตามลำดับก็คืออาศัยนี้แล้วจึงยังยาในข้ามลงในสิ่งนี้ฉะนั้นก็ ปฏิจจะเอาเป็นปุพพกาลกิริยาในโอตาเรตวาแล้วกันใครเป็นเหตุก็ครั้งต่อไปก็แก้เป็นปุพพะใน โอตาเรตวาแล้วก็ปัจจยาการี ก็เป็นอาธระในโอตาเรตวายานัง ก็อันนี้ยังยาในข้ามลงแล้วยานังการิตกรรมะในโอตาเรตวาโอตาเรตวา ปุพพกาลกริยาใน สัมมสันโต ตั้งก็วิเศษของปัจจยาการังตัวนี้ปัจจยาการังวุตกรรมะในสัมมสันโต แล้วก็อนุโลมะปฏิโลมะวเสนะ ก็เป็นกรณะในสัมมสันโตสัมมสันโตอันนี้ก็เป็นอภันตรกริยาของสัทธาตรงนี้ แล้วก็อรุณคมนะเวลายะในเวลาเป็นที่ขึ้นไปอันนี้คือ การลักษมีใน อภิสัมพุจิตวาตัวนี้ แล้วก็เมื่อมีสหะหรือสทิงเราควรเอาสหัตยาเข้ากับตัวนั้นก่อนถึงแม้ว่ามันจะวางไว้หน้าหรือวางไว้หลังเราต้องนั้นก็เอาตรงนี้เข้าก่อนก็คือ อัจฉเรหิอัจฉริเยหิ สหัตถตติยาเข้ากับสหะ เสร็จแล้วสหะนี่ต้องบอกคำว่าศัพท์ด้วยคือมันคือสันนิบาตสหศัพท์ ทัพพะสมวายะในสมาสัมโพธิง สมาสัมโพธิงอุตกรรมะในอภิสัมพุจิตวา อภิสัมพุจิตวาปุพพการกริยาใน อุทาเนโต เข้าในกิริวังตัวต่อมา ก็คืออุทาเนโตเข้าในอวิชิตังได้ไหมไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่วิเศษณะของตัวประธานนี่เป็นวิเศษณะของอุทานังฉะนั้นเข้าไม่ได้แต่ปัจจัยตรงนี้เป็นวิเศษณะของอุทานัง รับตัวนี้ไม่ได้ฉะนั้นอภิสัมพุชิตวาก็เป็นภาคกาลกิยาในอุทาเนโต แล้วอันนี้เกหิวิเศษณะของพุทธสเตหิพุทธสเตหิอนะพิจกตาในอวิชัยตัง อวิชัยตังก็เป็นวิเศษณะของอุทานังอุทานังวุตกรรมะในอุทาเนโตอุทาเนโต อภันตรกิริยาของสัทธาตรงนี้อิมาวิเศษณะของคาถา คาถาวุตกรรมะในอภาสิ มาดูในคาถา อันนี้ก็อาหังขึ้นมาอาหัง สยกตาใน สันทาวิสังสันทาวิสังอาภิบทกตุวจกแล้วก็อเนกชาติสังสารัง สู่สัมปาปุนิยกรรมะในสันทาวิสังตัวนี้ เราเอาตัวนี้ก่อนขหการังอวุตกรรมะในคเวสันโต อันนี้ปิสังก็ดีคเวสันโตก็ดีอัพพันตรกิริยาของอหัง ตัวนี้คืออันตปัจจัยอันนี้ก็คืออันตปัจจัย ขยายตัวประธาน อยู่หลังประธานอภันตรกิริยาของประธาน ต่อมาชาติสิกตาในอันนี้เราใส่โหติมาคุมภาคในโหติ โหติอาสิบทกตุวาจกทุกขาวิกติกตาในโหติ ส่วนปุณณนัง อันนี้ก็ ให้ตะมันเป็นกิริยาวิเศษณะในชาติ ก็นิบาตก็ให้เป็นกิริยาวิเศษณะในชาติ ชาติมาจากอะไรเป็นชนะธาตุติของนามกิจ ยิ่งแล้วมันสร้างมาเพื่อเป็นคำนามมองมันเป็นตัวนามก็ยังได้อยู่ ฉะนั้นปุณณังบางที่ก็สมันเป็น วิเศษณะของชาติ บางที่ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในชาติ บางที่ก็อาจจะเป็น ตัวขยายทุกขายังได้เป็นทุกข์บ่อยๆฉะนั้นสัมพันธ์ได้หลากหลายแล้วแต่คนจะมอง แต่ถ้าเกิดถ้าต้องการความปลอดภัยจริงๆอ่ะ อันนี้คือทางวิชาสัมพันธ์เฉยๆนะถ้าแปลเราต้องแปลว่าอันว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ย่อมเป็นแต่เวลาสัมพันธ์ เราเอาปุณณังเป็นกิริยาวิเศษณะในโหติได้ ย่อมเป็นบ่อยๆเห็นไหมหลีกเลี่ยงทุกกรณีที่จะมีความผิดเกิดขึ้น เพราะว่าเข้ากับกิริยายังไงต้องเป็นกิริยาวิเศษณะอยู่แล้วแต่ว่าวิชาแปลก็ แปลไปตามปกติอันว่าการเกิด บ่อยๆเป็นทุกข์ย่อมเป็น ต่อมา ขะกาลกะอันนี้อรปณะ ตะวังเสกตาในอสิอันนี้เป็นอสิกติโถ อสิ อาบทกตุวาโจ ถ้าอยากให้มันดูดีก็ใส่มายามาตัวหนึ่งก็ได้ที่จริงไม่ใส่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นกัตตุวาจก ทิโถเป็นแค่วิกิติกตาไม่ต้องใส่มายามาก็ได้ถ้าใส่มาก็จะได้รู้เรื่องมากขึ้นไม่ยาก อันนะวิกิตตาในทิโถทิโถวิกิตตาในอสิ แล้วก็ตวังสิกตาในกาหสิกาหสิอาบุตกัตตุวาจกปุณศัพท์กิริยาวิเศษในกาหสิเคหังวุตกรรมะในกาหสินศัพท์ปริเสทะใน กาหสิ แล้วก็สภาวิเศษของผาสุกา ผาสุกาวุตกรรมะในภัคคาภัคคากิตวตกัมมวาจก แล้วก็เต นี่อะไรสามีสมถะในผาสุกาอันนี้ประโยคกัมมวาจกที่หายไปต้องใส่มาด้วยคือ มยาอานะพิตกตาในภัคคา ต่อมาขหภูตังวุตกรรมะในวิสังคตังวิสังคตังคิตบท กัมมวาจก ที่หายไปก็คือมยา มยาอานะพิตกตาในวิสังคตังต่อมาจิตตัง อันนี้อยากให้ทำเป็นประโยคกัตตุวาจกให้ใส่โหติมาสิกตาในโหติ โหติอาขยุตกัตตุวาจก วิสังขารคตังวิกติกตาใน โหติ ใครจะทำเป็นประโยคลิงกถะก็ได้อยู่แต่ว่าผมอยากให้มันคุมประโยคได้อยู่ฉะนั้นเลย ควรใส่โหติมาจะดีกว่าอันว่าจิตเป็น ธรรมชาติถึงแล้วซึ่งพระนิพพานมีสังขารในบาทแล้วหรือซึ่งธรรมมีสังขารในบาทแล้วก็ย่อมเป็น จากนั้นจิตตังจิกตาในโหติโหติอาคิบตกตุวาจก วิสังขารกตังวิกตาในโหติประโยคสุดท้าย ถ้าเรียนไวยากรณ์มา อันนี้ไม่สามารถขึ้นมาทานอาหารให้เลยเพราะไม่รู้ว่าจะขึ้นอาหารได้อย่างไรแต่ว่า โซนนี้ต้องขึ้นอาหาร ในการเขาขึ้นอาหารมา ฉะนั้นเกิดเราเรียนไวยากรณ์มาเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะขึ้นประธานว่าอาหารได้เลยเพราะมูลเหตุจากการขึ้น อาหารเนี่ย ให้ดูจากตัวไหนมันดูไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะทำประโยคนี้ไม่ได้แต่ว่า เราก็ดูในแก้แต่ว่าแก้มาไม่ให้มาไม่ถึงก็อาหัง ชิกตาในอัจฉคาอัจฉคาอาขบตกตุวาจกตัณหานังภาวาที่สมถะในขยัง ขยังวัตกรรมในอัจฉคาแล้วก็อิติสัพก็สรุปะใน อิมาคาถา คือคำว่าได้ถึงทับแล้วตัวเนี้ยมันมาจากอะไรมันมาจากอธิบทหน้า อธิบทหน้า คำธาตุใช่ไหม อาของ อิยตนี มาแปลอาทิเป็น อัจฉะ คำธาตุลบไปสุดธาตุ ก็เอาอามาลงก็เป็นอธิ อัจฉคาเห็นไหม ประธานมันก็ต้องเป็น ปฐมบุรุษหรือใช้ R แทน O ก็ต้องเป็นตะวัง แต่ในที่นี้คืออาหัง ฉะนั้นถ้าเราเรียนไวยากรณ์มาเนี่ยเราไม่ได้แปลหนังสือมาไม่ได้ดูไม่รู้ไม่เคยดูตรงนี้มา มองไม่ออกเลยจะขึ้นประธานว่าอาหัง แต่ ตรงนี้ขึ้นอาหัง เพราะเราจำได้ ต่อมาอันนี้ก็บทตั้ง ตถา วิเศษณะของปเทสุ ปเทสุ นิทารณะใน ไหน อันนี้บาทคาถาไหมครบบาทคาถาตรงนี้ก็ต้องเป็น คาถา ปาทัสสะ ตถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในคาถาปาทัสสะ ข้าการังคเวสโตที่เป็นบทตั้งพาไปสรุปปะในติให้หมดคือสรุปปะในติ อิสาปสรุปะในคาถาปาทัสสะคาถาปาทัสสะ รับถอนจากตัวนี้ก็เป็นนิทารณิยะ และตนเองแปลว่าแห่ง ก็นิทารณิยะและสมีสมถะในอัตโถ อัตโถก็เก็บไปก่อน แล้วก็เข้าไปสัมพันธ์ข้างในได้เลยอหัง สีกตา ในเกียร์คุมภาคทั้งสามตัวสีกตาใน ไหนในสันทาวิสัง สังสริงและอนุวิจริง สันทาวิสังสังสริงและอนุวิจริงก็อามิบทกตุวาจกก็คือใส่มยมกได้เลยหรือใครจะทำว่าก็ดีก็ดีก็ได้ อามิบทกตุวาจก เหลือก็สัมพันธ์ไปตามระดับที่วางได้เลยอิมัสสะ ก็ดีอัตภาวะสังขารสะก็ดีวิชนะของเคหัสสะ เคหัสสะซึ่งชติกรรมะใน กาลกังกาลกังอันนี้เราแปลว่าซึ่งในช่างคือตัณหาผู้กระทำเราอาจจะไม่ได้แปลเหมือนในหนังสือว่า แต่หาอยู่ซึ่งในช่างผู้กระทำซึ่ง เรือนอมตะภาวะว่าอัตภาพนี้คือว่าซึ่งในช่างคือตัณหาเราจะไม่แปลอย่างนั้นเราจะไม่แปลไขตรงนี้ เราจะแปลตรงนี้เป็นวิสนะของตัวนี้เลยก็ฉะนั้นกาลกังตัวนี้ก็เป็นวิสนะของ ตัณหาวัฏกิ่งเลยตัณหาวัฏกิ่งวัฏกรรมะในคเวสันโต คเวสันโตเป็นอภันตรกริยาของ อหังอันนี้ แล้วก็ประโยคแทรก เยนะยาเนนะสกาโสทัตถุงโสตริกโยกตัณหาวัฏกีเข้ามาโสวิสนะของตัณหาวัฏกี ตัณหาวัฏกี ก็ วุตกรรมะในสกา สกา กิริยาบถกรรมวาจก สกาคุมภาพเป็นได้สองวาจกคือกรรมวาจกและ ภาวะวาจก ถ้าไม่มีตัวประธานจะเป็นภาวะถ้ามีตัวประธานจะเป็น กรรมะ แต่มันไม่เสมอไปนะ ถ้ามีบางที่เราต้องขึ้นประธานมาช่วยอันนี้คือถึง 99% นะ 99% ถ้ามีประธานจะเป็นกรรมวาจก ถ้าไม่มีตัวประธานจะเป็นภาวะถ้ามีประธานจะเป็นกรรมะแต่มันไม่เสมอไปนะ บางครั้ง เราต้องหาประธานมาช่วยแปลก็มีแต่ว่าถ้าออกในสนามหลวง คิดเป็น 100% ก่อน มีตัวประธานเป็นกรรมวาจกฉะนั้นโสวิเศษณะของตัณหาวัตกีตัณหาวัตกีวุตกรรมในสกาสกากิริยาบถ กรรมวาจกเราก็ใส่มยามาด้วยมายาหรือเกณจิก็ได้เป็นตัวนะพิธีตกตาในสกา เยนะวิเศษณะของ ญาณีนะญาณีนะ กรณะในทัตถุงทัตถุงตุมัฏฐสมทานะในสกา ในประโยคสกาตุงต้องเข้าในสกาเท่านั้นเป็นตุมัฏฐสมทานะในสกาแล้วก็ประโยคเดิมดำเนินต่อไป ตาสะตรงนี้ โยก ญาณสะเข้ามาวิเศษณะของญาณสะ แล้วก็ญาณสะก็ดีโพธิญาณสะก็ดีสมทานะในอัฏฐายะตัวนี้ อัฏฐายะตัวนี้ก็จะเป็นสมทานะในกตะขีดเข้าพึงศัพท์กระทำแล้ว ที่ใกล้ แห่งพระบาทของพระเจ้าปนาวะทีมังกรเพื่อประโยชน์ฉะนั้น ญาณสะก็ดีโพธิญาณสะก็ดีจะเป็นสมทานะในอัฏฐายะไปก่อน อัฏฐายะจะเป็นสมทานะในกตะขีด แล้วก็โพธิปังกระปาทะมูเลอันนี้ก็เป็นอาธาระหรือสมีปาธาระในกตะขีด ส่วนกตาพินิหาโรอันนี้คือวิเศษณะของตัวประธานคืออหังวิเศษณะของอหัง แล้วก็เอตกังวิเศษณะของกาลัง กาลังก็เป็นอาจารย์ตสังโยคะในเกียรติภาค3ตัวคือในสันทาวิสังสังสริงและอนุวิจริง แล้วก็อเนกชาติสัง สาลังก็ดีอันนี้แปลว่าสู่ฉะนั้นมีสู่กี่ตัวมีสู่2ตัวคือ ตัวนี้ กับ ตัวนี้ ก็ อเนกชาติสังสารังก็ดีสังสารวัตตังก็ดีเป็นสัมปาปุนิยกรรมะในเกียรติภาค3ตัวคือ สันทาวิสังสังสลิงและอนุวิจริง แล้วก็ที่เหลือก็สัมพันธ์เป็นตารางคืออเนกชาติสตะสัสสะสังขยังก็ดีอิมังก็ดีสองตัวนี้คือวิจนะของสังสารวัตตังตัวนี้ แล้วก็ ตังวิสนะของญาณัง ญาณังอวุตกรรมะในอภิ อนิพิสัง อวิทันโตและอรพันโตคือเอาซึ่งวุตกรรมะใน อันตปัจจัย3ตัวนี้อวุตกรรมะในอนิพิสัง อวินทันโต อรพันโตเอวสัพก็อวทารณะกับอรพันโตแล้วก็รวมมาอนิพิสังก็ดีอวินทันโตก็ดีอรพันโตก็ดี อภันตรกิริยาของอาหารตัวนี้ แล้วก็มีตัวไหนยังเหลืออีกอัปปราปรังอันนี้คือกิริยาวิเศษณะในอนุวิจริงเที่ยวไปตามแล้วไปไปมาอัปปราปรังกิริยาวิเศษณะในอนุวิจริง แล้วเสร็จนี้มาช่วงนี้ก็มาไขกัน ตัสสะญาณสะ ก็เป็นวิวาริยะในญาณสะตัวนี้ญาณสะตัวนี้ก็เป็นวิวรณะ ตัสสะญาณสะวิวาริยะในโพธิญาณสะโพธิญาณสะวิวรณะ ไขตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่อเนกชาติสังสารังวิวาริยะ ในตัวนี้แต่ตัวนี้มีวิเศษณะสองตัวต้องลงเข้าไปด้วยก็อเนกชาติสังสารังวิวาริยะในอเนกชาติสตสัส สังขยังอิมัง สังสารวตัง และอันนี้ก็อ่านใหม่แต่เราใช้ไม้ เครื่องหมายไม้ยมกแทนก็เป็นวิวรณะ แล้วก็มีขายอีกอนิพิสังตัวนี้ก็เป็นวิวาริยะใน อวินทันโต อวินทันโตก็วิวรณะและวิวาริยะในอรพันโตอรพันโตก็เป็นวิวรณะ แล้วก็มีขายอีกสันถาวิสังวิวาริยะในสังสลิงสังสลิงวิวรณะและวิวาริยะในอัปปราปรังอนุวิจริงอัปปราปรังอนุวิจริงก็เป็น วิวรณะ เลติสัมปัสสุปะในอัโถ ลิงคถะ แค่นี้เท่านั้นของ ตัวนี้ของปัญหาครั้งนี้ พอจะมีอะไรกระเตื้องขึ้นไหมสำหรับวิชาสัมพันธ์ ถ้าเราสัมพันธ์อะไรที่มันยากๆเนี่ยที่ง่ายๆผมว่ามันน่าจะทำได้เยอะนะถ้าออกเนื้อเรื่องมาเนี่ยน่าจะแกะได้แล้วก็ทำได้เลยนะ อะไรที่มัน วุ่นวายสับสนเนี่ยผมว่ามันถ้ามันสามารถพอแกะได้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะสบายๆและช่วงหลังมาเนี่ย สัมพันธ์เนี่ย โดยมากเขาจะออกพวกเนื้อเรื่องที่เรา นึกไม่ถึงแต่ว่ามันมีประโยคที่มันอาจจะมีสกา อาจจะมีที่เป็นตัวประธานตุงควบได้วาหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออย่างน้อยมีประโยคเหตุกัตตุวจกสักหนึ่งประโยคพอให้โดนกินปอหรือสองปอได้เนี่ย ช่วงหลังเนี่ยเขาจะออกประมาณแบบนี้ อย่างปีที่แล้วก็ออกเรื่อง สุมาณสมณเณร ตรงที่ นายอนาคาระเนี่ย จะถวายบิณฑบาตพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ช่วงนั้น ก็ประมาณนี้ฉะนั้นสัมพันธ์เนี่ยไอ้ตรงแก้อ่านเนี่ยก็คือเรียนไว้เพื่อรู้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ออก หรือถ้าออกก็อาจจะถึงสักคาถาก็แต่ครั้งที่แล้วมีคาถาอยู่สองคาถาคาถาข้างบน สองแถวกับข้างล่างอีกหนึ่งแถว มีสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มี ดีมากใกล้สอบแล้วรู้เรื่องทุกอย่างครบแล้ว ไม่มีเลย